สบายดี ตอนนี้แม่นอยู่ที่งานปาร์ตี้ อยู่งานปาร์ตี้
เจ้าเนาะอันนี้ก็สิเป็นงานงานเลี้ยงเด้อพี่น้องงานเลี้ยงในงานดองของอ่านางต้าแล้วก็เฒ่าเน่เนาะหลานสาวหลานชายที่แต่งงาน แล้วก็มีการหลังจากที่ว่าสำเร็จเสร็จสิ้นพิธีอยู่ที่เฮือนซานแล้วเนาะตามฮีตคองประเพณีของเฮาได้ผูกข้อต่อแขนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็พากันมีการจัดงานเลี้ยงแขกตื่มเนาะตอนค่ำคืนอ่าของวันที่สิบเก้าเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบสี่พี่น้องเนาะงานเลี้ยงอยู่ที่เฮือนเจ้าบ่าวอันนี้ก็แขกก็หลายพอสมควรเนาะเพิ่นได้เชิญแขกเป็นจำนวนมากมายเจ้าเจ้าเนาะอันนี้ก็สิเป็นโซนรับแขกทางหน้างานเนาะพี่น้องเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่ว่าจะมายืนรอท่ารับแขกแล้วก็รอถ่ายรูปเนาะแขกหรือว่าหมู่คู่ญาติพี่น้องที่มาร่วมงานก็ผู้ใดอยากได้รูปภาพเป็นอ่าที่ระลึกเนาะว่าได้มาร่วมแสดงความยินดีในงานแต่งงานสร้างคู่สมรสใหม่ก็เพิ่นก็ได้ไปถ่ายรูปเนาะเพิ่นก็สิทางอ่าทีมงานถ่ายรูปเพิ่นก็สิจัดคิวให้เนาะหลังจากนั้นเพิ่นก็สิมีการอ่าสลับสับเปลี่ยนกันถ่ายรูปเจ้าและอันนี้ก็สิเป็นเจ้าภาพเนาะทั้งสองฝ่ายฝ่ายหญิงฝ่ายชายอ่าเพิ่นก็สิได้เข้ามาถ่ายรูปอ่ากับลูกสาวลูกชายลูกไผ่ลูกเขยเนาะเพื่อจะเป็นภาพหรือว่าเป็นความทรงจำเอาไว้เบิ่งเนาะอันนี้สบาก็ได้ถ่ายวิดีโอไว้เพื่อเป็นการบันทึกเนาะภาพที่ว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องดีใจแหละเนาะเห็นลูกหลานน้องนุ่งอ่ามีครอบมีครัวเนาะสร้างตนสร้างตัวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็อันทางฝ่ายเบื้องผู้หญิงนี่ก็สิเป็นพ่อแม่แล้วก็มีอาวอาเนาะที่ว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่ในการจัดงานแล้วก็เบื้องทางฝ่ายชายก็มีเป็นเจ้าภาพทางฝ่ายชายเนาะเจ้ามาในสุดสีแดงเนาะเจ้าภาพของเฮางานนี้สีแดงมาแฮงเจ้าเพิ่นก็สิถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้เนาะเพื่อเป็นอ่ารูปความทรงจำหรือว่าเป็นภาพเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งเนาะว่างานแต่งของพ่อของแม่
ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีเป็นโอกาสที่ดีก็แสดงโอกาสต่อไปขอเป็นเชิญเนาะทั้งเจ้าภาพทั้งสองกรรมสองฝ่ายนำหน้าประธานก็จะเป็นทั้งคู่สามสมรสไม่เนาะออกกฎกายตนาเวทีโอกาสต่อไปขอเป็นเชิญ
เจ้าเนาะอันดับต่อไปก็สิเป็นการก้าวเข้าสู่เวทีอ่าระหว่าง
อัธยาศัยและสิได้ขออนุญาตเปิดระบบสักกี้ให้แก่ท่านเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นรอบปฐมฤกษ์โอกาสต่อไปเนาะ
อันนี้ชมบรรยากาศเนาะตอนนี้แขกกำลังรับประทานอาหารเด้อ
เจ้าอันนี้ก็สิเป็นอ่าบรรยากาศในการรับประทานอาหารเนาะพี่น้อง เจ้าในยามค่ำคืนแบบนี้เนาะบรรยากาศเย็นๆเริ่มมีลมเข้ามาแล้วเนาะเจ้าเนาะอันนี้ก็มาแล้ว saba ได้อาหารมาแล้วพี่น้อง อันนี้โต๊ะ saba ก็ได้อาหารแล้วเนาะเพิ่นมาเสิร์ฟให้เรียบร้อยแล้วมียำสลัดเนาะแล้วก็มีอ่าสลัดเป็นสลัดเย็นเด้อนี่เด้อยำสลัดเนาะแล้วก็มีขั่วผักเนาะใส่ชิ้นหมูรวมมิตรแล้วก็มีข้าวผัด มีปลาลูกเต๋าเนาะอ่าปลาลูกเต๋าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นเครื่องโตปาดเป็นตอนทอดเนาะอันนี้ก็สิเป็นลากูมีข้าวจี่พร้อมเนาะพี่น้องอันนี้จะเป็นอาหารฝรั่งเนาะอ่าเจ้า อันนี้ก็สิเป็นหมากไม้เนาะผลไม้ จะมาเด้อมาหาประทานอาหารนำกันเด้อพี่น้อง เป็นตาแซ่บดีเนาะอาหารนี่กะ เยอะแยะเลย มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ เจ้าเนาะในช่วงที่ว่าอัน แขกรับประทานอาหารกันหั้นนะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็สิได้พากันออกไปฟ้อนรำวงรอบปฐมฤกษ์เนาะพี่น้อง เป็นอ่ารอบทำอิฐ เป็นรอบระหว่างคู่บ่าวสาวเจ้า เดี๋ยวไปรับติดติดตามรับชมนำกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าหลังจากการเบิ่งแล้วเจ้าสาวนี่พรงามเลยอ่าแต่เจ้าบ่าวนี่คืออยากสีแข็งๆนะได้ละหนึ่งบุกอะไรก็ได้ท่านแนวนี้นี่สิบ่ได้ให้เจ้าสาวหอมแก้มเอิ้นขวัญเอิ้นหยังซะก่อนบ่ได้คือจังสีอยากให้อายเขินๆนะได้ละหนึ่งบุทำเจ้าบ่าวก็ได้เอาเห็นดีเนาะบ่ได้ประธานเนาะเออให้ทั้งเจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าวก่อนเด้อเอาเกมเด้อสร้างภาพเด้อ
นับให้เพิ่นเลยเด้อ
อ่าถ่ายให้เสียนี่คนรอๆได้
นับให้ลูกพี่คนละคักเลยได้
ลูกเอาเก็บเก็บเก็บน้องให้ทั้งเจ้าสาวหอมกันแล้วกันเนาะหนึ่งสองสามหอมกับหอมไว้โพดเจ้าก็ได้จึงสีดนในสีส้มติดอยู่หันเป็นอะไรประกาศให้เขาหูว่าเพิ่นได้เมียแล้วนะเอาอีกมาหนึ่งไทยหูนะว่าท่านเอาสีโดนๆเด้อเจ้าสาวเด้อเอาหนึ่งสองสามโอ้ยถ้าสีหอมปานนี้แล้วก็อันนั้นกันซะสามโอ้ยขอใช้พรหน่อยแก่ท่านผู้สั่งสมรสใหม่จงเป็นผู้สั่งผู้สาเป็นพ่อแก้วแม่ทิพย์เป็นพ่อหังแม่มีเป็นพ่อคำแม่คูณเอากับไปแล้วอยู่กับไปแล้วนึกสิ่งใดฝันสิ่งใดคิดสิ่งใดเนาะแต่ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานบ่ว่าสิเป็นทางการค้าการขายให้เจริญรุ่งเรืองเนาะหรือว่าสิเขาเป็นทางกำลังเนาะน้ำผักน้ำหนักให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเนาะเพื่อเป็นการเสริมสร้างบรรยากาศทางด้านระวงสามัคคีอันนี้อิงตามความเบิกบานมวลชื่นตามฮีตตามข้องเนาะมีการพอดวงสามัคคีกันที่เนาะให้ทางเจ้าภาพพระเขาเจ้าเราพระกินก็กันจังไดซีมนซีซื่นโอกาสต่อไปสิได้พี่เห็นเซินเนาะทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่าทางพ่อปู่แม่ย่าเจ้าพวกดวงตาเกี่ยวดอกสั้นๆเอานำหน้าพระทางเข้าสู่บรรยากาศทางด้านระวงสามัคคีรอบที่หนึ่งโอกาสต่อไปขอไปเห็นเซินไปเห็นเซินทางเจ้าภาพเนาะขอไปเห็นเซินทางท่านพ่อปู่แม่ย่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
ป้าอิ่มแล้วบ่อิ่มแล้วบ่
กับพ่อของโลกเนาะเอาสำคัญสำคัญต่อไปเซินเนาะเอานำหน้าพระทางเข้าสู่บรรยากาศทางด้านระวงสามัคคี
สำเร็จเสร็จสิ้น สบายดีแซ่บอยู่บ่อาหารเอาคือกินบ่เบิด <laughs> แซ่บแซ่บเนาะอาหารแบบแซ่บบ่บ่ไล่บ่ได้สัญญาณเน็ตบ่ได้สัญญาณเน็ตอ่อนๆสัญญาณเน็ตบ่ได้ได้มันตื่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 นอยู่ สบายดี สบายดีโอ้ยคนงามนั่งอยู่เท่ได้จุ๊บเจ้าอยู่ไหนบ่เออมานั่งนั่งนี่
เจ้าเนาะอันนี้ก็สิเป็นโซนเบื้องที่เป็นอาหารว่างเนาะก็คือจะมีโรตีอ่าเพิ่นสิเอาร้านโรตีมาตั้งเฮ็ดอยู่แถวนี้เนาะตั้งร้านโรตีผู้ใดอยากกินโรตีก็สามารถมาเอาได้เนาะพี่น้อง
สบายดี ป้า
อยู่โซนข้างหลังงานเบื้องนี้เนาะ
จะมาถามเอายังนางวิงขายดีขนาดเนาะโรตีนี่เนาะจับบัตรคิวบ่นี่จับบัตรคิวบ่นี่ <laughs> โรตีแซ่บเนาะห้านใดก็โรตีห้านใดนี่สบายดีมากน่ะสบายดีมากโอ้โรตีรสชาติอร่อยใช้วิ่งเจ้านางอยู่ใส่นางน้องเฮาซีนี่เออสาธุสอรี่ต่อคิวยังอันนี้ห้านตำตำเองบ่หรือว่ามีผู้ตำ <laughs> ตำเองสิเอาใช้อันนั่งอยู่ใส่ก่อนเจ้าน่ะในมันสบายดีสบายดีอ่ะทางนี้อาหารยังเต็มอยู่ยังไม่ได้กินสับวันนี้ยังรักษาหุ่นว่าโอ้ยพอดีงามเลยทีนี้
เจ้าเนาะอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศงานเลี้ยงงานแต่งงานของอนุสักกับภูวิมาลาเด้อพี่น้องหรือว่าต้ากับเน่เนาะเจ้าในสำหรับค่ำคืนนี้เนาะสบาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้ออ่าฝากติดตามคลิปต่อไปเนาะยังสิมีคลิปต่อไปอีกสำหรับคลิปนี้สบายดี